ลงมา เออ นั่นแหละ อีกนิดเดียว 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 คืออย่างนี้ครับ ลุงต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า build ที่ลุงกำลังจะนำเสนอเพื่อที่จะเอาไป Solo บอส60 ตาเนี่ย ลุงคิดไว้ในหัว แต่ยังไม่เคยเอาไปใช้จริง เพราะว่าขี้เกียจก็เลยเนี่ยเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่ามีคนขอมาว่าเฮ้ยลุงถ้าเกิดว่า shard ส้มโดน nerf แล้วจะเอา build ไหนไปสู้กับบอส60 ตาแบบง่ายๆได้บ้าง ลุงก็จะเนี่ยแหละนำเสนอ build นี้ให้เขาไปนะครับสำหรับสิ่งที่ต้องมีในการเอาไป Solo ในครั้งนี้นะครับก็จะมีตัวละคร Wisp นะครับแนะนำว่าเป็น Wisp Prime ถ้าเกิดว่าหาได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่ส่วน build ที่ลุงแมวใช้อยู่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เน้นไปที่ strength นะครับเพื่อทำให้ buff มันแรงๆ เพราะว่าข้อดีของตัวละคร Wisp ก็คือ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราวางไว้แล้วที่พื้นเนี่ยมันจะไม่หายไปเวลาบอสมันใช้ skill นะถ้าเป็น skill อื่นที่มันติดอยู่ที่ตัวเราที่เป็น buff อ่ะจะหายหมดคือ buff ที่ได้มาจาก skill หนึ่งอ่ะจะโดนล้างก็จริงแต่ว่าถ้าเรายังยืนอยู่ในพื้นที่ที่เป็นของ skill หนึ่งอยู่อ่ะพอมันหมดช่วงเวลาที่มันใบ้เราอ่ะมันก็จะกลับมาได้ buff เหมือนเดิมนะเอาไว้เพิ่มทั้งในส่วนของ max เลือดนะครับรีเลือดได้ แล้วก็มีในส่วนของตีไววิ่งไวเนี่ยได้ใช้หมดเลยนะครับผมส่วนไอ้ดอกฟ้าลุงไม่ได้วางนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าวางไปก็เปลืองอ่ะไปวางแบบว่า 2 ดอกไว้หลาย ๆ ที่ดีกว่าจะได้แบบล้มตรงไหนก็คือได้ buff ตรงนั้นเลยทันทีนะฮะแล้วก็ duration ก็ติดไว้สักใบหนึ่งนะครับจะได้แบบว่า buff อยู่นานๆหน่อยถึงแม้ว่ามันอาจจะอยู่ได้ไม่เต็ม duration สักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงก่อนที่จะไปเจอบอส60 ตาเราก็ยังต้องตีลูกน้องมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย duration ไว้สักหน่อยก็ดีนะแล้วก็ range ก็คือปล่อยไว้ที่ 100%ได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะประมาณนี้โอเคละ efficiency ช่างมันเพราะว่า skill หนึ่งมันไม่ได้ใช้ energy อะไรเยอะมากนะ วางเสร็จก็คือจบแล้วนะครับความ Sure Footed ถ้าเกิดว่าใครมีก็ใส่นะครับ จะได้ไม่ล้ม แต่ถ้าใครไม่มีก็แนะนำเป็น Handspring นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนบอสล้มรัวๆ แต่เอาจริงถ้าไม่มี Prime Sure Footed เนี่ยแล้วชีวิตจะลำบากอยู่ประมาณนึงเพราะว่ามันจะแบบล้มแบบรัวๆมากเลยบอสมันมี skill ล้มอยู่ Mod Umbral 2ใบนี้ติดไว้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม strength แล้วก็เพิ่มเลือด คือเวลาเราโดนล้าง buff skill หนึ่งไปเนี่ยเลือดมันจะได้ไม่หายไปจนเหลือแบบหลักร้อยนิดๆนะมันจะเหลืออยู่ประมาณ300กว่าๆคือมันลุงกลัวไงว่ามันจะตายก่อนก็เลยติดไว้สักใบหนึ่งจะได้แบบว่าถึกยืนถึกสู้ได้ตอนที่ buff หายนะแล้วก็ adaptation ก็เอามา reduction damage นะครับนี่จำเป็นมากแล้วแล้วก็ mod aura steel charge ก็จะได้ capacity เยอะ แล้วก็จะได้เพิ่ม damage ให้กับอาวุธ melee ด้วยเพราะว่าของที่จะใช้ในการตีบอสในครั้งนี้หลักๆ เลยก็จะเป็นอาวุธ melee นะครับผม แล้วก็ Arcane ติดเป็น Guardian ไว้อันนึงนะ เวลาที่ shield มันหายแล้วเป็นเลือดเนี่ยมันจะได้ช่วย reduction damage ได้นะ คือถ้าไม่ใส่เลยอ่ะมันจะ reduction ได้ประมาณ 41%นะถ้าตอนที่แบบตีเข้าเลือดเรา แต่ถ้า Guardian ทำงานอย่างเงี้ยมันจะ absorb ได้ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะมันตั้ง 30%อ่ะคุ้มแน่นอนนะ Aegis ก็เอาไว้รี shield ถ้าเกิดมันติดปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับเราเป็นอมตะเลยเพราะว่าบอสไม่มีการโจมตีที่ bypass shield ของเราได้นะฮะส่วน 2 ใบนี้นะครับเป็นใบที่ลุงเพิ่มเข้ามาใหม่และสำคัญมากเลยนะก็คือ Vigilante Vigor แล้วก็ Fast Deflection นะหลักๆที่ลุงต้องการก็คือความสามารถในการลบ Shield Recharge Delay นะครับเพราะว่า Shield Recharge Delay ของตัวละคร Warframe Default เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 4 วินาที ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลา shield gating ที่มันทำงานอย่างอันเนี้ย gating ของลุงมัน 1.37 วิใช่ไหมหลังจาก shield กลายเป็น0ปุ๊บจะอมตะ 1.37 วินาที แล้วหลังจากนั้น 4 วินาทีเราจะไร้การป้องกันอะไรทั้งนั้น ก็คือ 4 วินาทีเนี้ยถ้าเกิดตายก็คือตายเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่2ใบนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะลดไปทั้งหมด 75%ก็คือจาก 4 วิก็จะเหลือแค่วิเดียวแปลว่าเราจะต้องเอาตัวรอดแค่วิเดียวเท่านั้นที่แบบว่าเราจะเหลือแต่ตัวเปล่าๆที่แบบมี guardian ทำงานอยู่แล้วก็เหลือแต่เลือดบางๆเนี่ยให้เอาตัวรอดให้ได้ ซึ่งลุงคิดว่า 1 วิกับเลือดขนาดนี้แล้วก็ guardian เนี่ยแล้วก็ adaptation ด้วยอะลุงว่าน่าจะได้อยู่ แต่ยังไม่เคยไปลองนะแต่คิดว่าน่าจะได้อยู่สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากหลบ skill คือยืนฟันโง่ๆแลกไปเลยอะไรเงี้ยส่วน skill ที่จะ subsume มาใช้อะไรก็ได้นะ คือลุงเอา Eclipse มาเพราะว่ามันใช้ energy น้อยแล้วมันกดง่ายดี แต่ว่าถึงเวลาตอนสู้กับบอสก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าพอบอสมันล้าง skill เรื่อยๆ มันก็ขี้เกียจกดแล้วอะลุงไปหวังพึ่งแบบ buff skill หนึ่งอย่างเดียวแล้วก็ตีแลกเลยดีกว่านะฮะประมาณนี้ อีกอันนึงที่สำคัญก็คืออาวุธ melee ครับ ก็คือลุงแนะนำเป็นนี่เลย Rakta Dark Dagger ทำไมถึงต้องเป็นมีดอันนี้นะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถพิเศษก็คือ เวลาศัตรูติดสถานะ radiation อยู่บนตัว จะติดกี่ stack ก็ตามนะฮะ การโจมตีของเราเนี่ย มันจะดึง damage 5%ที่ทำได้นะครับ มาเป็นค่า shield ของเรา ซึ่งมันสามารถที่จะ gen ขึ้นมาเป็น overshield ได้ด้วย ก็พูดง่ายๆคือมีดเล่มนี้เอามา gen ค่า shield สู้กับบอส เวลาแบบ gating หายปุ๊บ recharge shield ได้อะมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบพันสองพันหน่วยเลยสำหรับค่า shield ทำให้เราสามารถที่จะมี shield ไว้ tank บอสได้เรื่อยๆนะครับแค่นั้นเลยหลักๆของอาวุธชิ้นนี้นะฮะแล้วก็ damage มันก็พอใช้ได้อยู่นะฮะส่วน mod ที่ลุงใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ stance mod แนะนำเป็น Point Win นะเพราะว่าเป็น stance ที่ทำ damage ได้ไวที่สุดแล้ว แล้วก็ท่าตีมันก็โอเคด้วยนะแล้วก็ mod ก็มีเพิ่มระยะนะครับ เพิ่ม damage พื้นฐานนะฮะแล้วก็จะมี mod ธาตุลุงผสมไว้เป็นธาตุ radiation นะเพราะว่าบอสตัวนี้มันแพ้ damage radiation โดยตรงเลย แล้วก็ Weeping Wound เอาไว้รีด status ให้มันเยอะๆนะ มันจะได้ตีบอสแล้วติด radiation ตลอดนะ จะได้ทำให้ความสามารถ passive ของ Rakta Dark Dagger ทำงานตลอดเวลานะครับผม อันนี้ลุงเล่นเป็นสาย cri ด้วยการใช้ Blood Rush นะผสมกับเซต Gladiator 2ใบ เพื่อดันให้ crit chance ของมันเนี่ยไปได้ถึงประมาณ 90%นะซึ่งมันก็จะติด cri เหลืองเกือบตลอดเวลาเลย แล้วก็ในส่วนของ Arcane อาวุธ melee นะครับแนะนำเป็น Duplicate นะถ้าใครมี rank เต็มได้ก็จะดีมาก ถ้าใครไม่มีก็อย่างน้อย rank 1ก็โอเค 25%ก็1ใน 4 เพราะว่ามันตีเป็นเหลืองตลอดอะยังไงถ้ามันติดปุ๊บเนี่ยมันก็คือได้เบิ้ล damage ไปอีกทีหนึ่งอะมันก็ทำให้เราแบบได้ damage ฟรีๆมาอีก 100%เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนอาวุธปืน 2 กระบอกนี้นะฮะจริง ๆ แล้วอะไรก็ได้นะ ก็พกไปเหอะเพราะว่าถึงตอนที่สู้กับบอสมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะต้องใช้อาวุธ melee เดียวอย่างเดียวเลยนะฮะส่วนโฟกัสแนะนำเป็นนารามอนนะครับจะได้รักษา combo ได้แต่ถ้าคิดว่าโอ้ยยังไงก็ตีบอสเรื่อยๆ combo ไม่หายอยู่แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ลุงก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีอันไหนที่มันจะดีไปกว่านารามอนส่วนสัตว์เลี้ยงลุงแนะนำเป็นแพนเซอร์นะครับแล้วก็สำคัญเลยคือ ต้องใส่ mod Prime Pack Leader ด้วย เพราะว่าเวลาเราตีด้วยอาวุธ melee ของเราเรื่อยๆเนี่ยตัวของสัตว์เลี้ยงเรามันจะ gen overguard สู้ใช่ไหมพอมี overguard ปุ๊บเนี่ยเวลาบอสตีมาแรงๆอ่ะแรงแค่ไหนก็ตามมันจะไม่ตายเพราะว่ามันจะติด overguard grating 0.5 วินาทีนะฮะแล้วก็จะมี Tenacious Bond ใส่คู่กับ mod Bite นะเพื่อเพิ่มค่า crit damage ของอาวุธ melee ของเรานะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ใส่ mod เน้นความถึกเข้าไปนะฮะแค่นั้นเลย แล้วก็ที่เหลือก็ utility เอาไว้เล่นตอนก่อนไปเจอกับบอสนะครับ Viral Quill ก็อันนี้ถึงเวลาจริงไปเจอกับบอสก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่ติดสถานะ viral อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือลุงไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยเราได้หรือเปล่านะ คือมันเป็น mod ที่ถ้าเกิดว่าตัวละคร Warframe ของเราอะเลือดต่ำกว่า 35%เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ Reduction Damage 75%เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงเราอะมันจะกลายเป็น Invincible คืออมตะเหรอ แต่ว่ามี cooldown 60 วิ ก็คือถ้ามันใช้ได้จริงๆมันก็น่าจะช่วยเรากันตายได้อยู่นะ ก็ลองใส่ๆไปดู แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า build นี้คือลุงคิดขึ้นมา โดยใช้การวาดภาพในหัวนะ ยังไม่ได้เอาไปลองเลย แล้วก็ไลฟ์เนี่ยจะลองให้ดูว่ามันจะ work ไหม ถ้ามัน work ก็คือใช้ได้ แต่ถ้ามันไม่ work ก็คือให้รู้ว่า <laughs> โอเค มันจะจบอยู่แค่ไลน์นี้แล้วก็โอเค ไปหา build อื่นแล้วกันนะ คือลุงพยายามสรรสร้าง build ที่มันแบบว่าเล่นแล้วแบบถอดสมองอะ่ะ คือแบบไม่ต้องมาหลบอะ skill อะไรคือชนกับบอสไปเลยแค่แบบยืนให้อยู่ตรง buff ก็พอแล้วก็ตีแลกไปเลยอะไรประมาณนี้นะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า build ลุงแมวปะทะบอส 60 ตา build นี้จะ work หรือเปล่านะฮะ ไปดูกัน Steel Path โอเค Deimos F f e r v o ลุย 3 ครบ ไป เตรียมตัว ลุงแมวปะทะบอส 60 ตานะครับ อ่ะ ณ ตอนนี้สนามมวยพร้อมแล้วนะครับ นักชก ลุย บอส 60 ตา มา Solo by ลุงแมว ถ้าแตกก็คือลุงออกเลยนะ เพราะว่าถือว่าไม่ประสบผลมันต้องไม่ตายนะฮะ build ที่ดีคือ build ที่ไม่ตาย ถ้าตายแปลว่า build นี้ไม่ work เราต้องการเอามาฟันแบบโง่ๆนะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็คือให้รู้ไว้ว่ามันไม่ work นะครับ อันนี้ยังเป็น stage ทั่วๆไปนะ ยังแบบไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีทางตายแน่นอน 100% แอบปวดนิ้วเหมือนกันวะ กด E ค้าง อันนี้ฉันลุงใช้ macro ช่วยนะ แต่ก็ไม่ได้กดค้างตลอดเวลา หมายถึงว่า ต้องกดเองไม่ได้ให้มันแบบ auto กดไปเรื่อยๆ มา The Fragmented One เจอกันหน่อยเชียเอ้ย มาถึงก็ burn กูก่อนเลย โอเค พยายามดูที่มุมขวาบนของจอนะครับ เห็นไหม shield มันขึ้นมาเต็มตลอด แต่ก็จะมีช่วงที่ grating โอเค เต็มอยู่ เฮ้ย เฮ้ย หรือมันจะ work หรือมันจะ work หรือมันจะ work หรือเปล่า หรือเปล่า อ่ะ โดนละ shield หาย grating ขึ้น โอเค ได้อยู่ อ่ะ ตอนนี้แหละ จังหวะนี้แหละ grating หาย โอเค buff ยังอยู่ โอ้ shield ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตีกู shield หายรัวๆเลย โอ้โหโดน skill อันนี้ลุงไม่กดใช้ Tenno ไคนะเพราะว่าลุงว่าตีธรรมดา damage มันรีดไวกว่า แต่ว่าโอเคละคือตอนนี้สบายใจตรงที่สัตว์เลี้ยงลุงไม่ตายอย่างน้อยมันก็ช่วยลุงน่าจะ save my life ได้อยู่จังหวะที่แบบว่าเกิดฉุกละหุกขึ้นมานะไอ้ mod Royal Companion น่าจะช่วยลุงได้อยู่60 ตาเหรอ <laughs> กด E ค้างไปสิวะตัวเอ้ยมันจะไปยากอะไรแล้วดูสิเห็นไหม60 ตาเหรอ60 ตาเหรอ10 ตาแล้วไงอะเพื่อน โอ้ย buff ขอ buff ด่วนๆเลยมึงเอา buff กูออกเรื่อยๆเลย ไม่กูไม่ได้อยู่ตรง buff กูเลย เดี๋ยวนะ มันล้างไอ้ดอกไม้ลุงหายไปไหนหมดวะเนี่ย มันไม่อยู่ตรงดอกไม้ลุงเลยอะลุงแม่งเลยไม่ได้ buff ตีไวเลยนี่มันนี่ใกล้ๆดอกไม้กูเนี่ย โอ้ อย่าหยุดตีอย่าหยุดตีหยุดตีกูตายห้ามหยุดตีบิวนี้คือห้ามหยุดตีห้ามหยุดตี โยกได้แต่ห้ามหยุดตีหยุดตีมึงตายหยุดตีมึงตายหมายถึงกูเนี่ยแหละตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย มีความแบบ สะดุ้งไปแวบนึง เลือดหายไปแวบนึงแต่กลับมาได้อยู่ กลับมาได้อยู่ โอเค ตอนนี้ลุงแม่งเสียวมากตรงที่แบบมันไม่ยืนอยู่ตรงที่ลุงมี buff ไงสงสัยลุงน่าจะวางห่างมานิดนึงวะ มึงมาตีใกล้ดอกไม้กูหน่อยตีเพื่อน ตีตกดอกไม้เนี่ยใกล้ๆตรงนี้ หรือลุงควรจะวางดอกไม้เพิ่มดีวะ ไม่รู้ลุงกดวางถังละ ไม่จะมีจังหวะให้ลุง วางดอกไม้หรือเปล่า โอ้โหกด skill ไม่ได้เชี่ยเอ้ย อะให้รู้ไว้นะครับว่าต้องวางดอกไม้ติดๆกันนะฮะเพราะว่าวางห่างเกินมันจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึง นี่ขนาดลุงวางเป็นแบบว่า triangle แล้วนะให้มันอยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่เป็นไร วางไม่ได้ก็กดสู้ไว้อย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้ตาลุงโฟกัสไปที่ เลือดกับเกราะอย่างเดียวเลย โอ้โหตอนนี้มอนเยอะมากชิบหาย <laughs> คือไอ้เหี้ยตอนนี้ปัญหาไม่ใช่บอสละแม่งเป็นมอนรอบๆแล้ว แต่ยังดูได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คือลุงพยายามเช็คว่า ต้องมีจุดไหนบ้างที่ ต้องระวัง1 วิที่แบบเราไม่เป็นอมตะนี่แม่งคือก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ แค่วิเดียวก็เสี่ยวแล้ว โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวก่อนนะลุงอยู่ตรงแท่น buff ปะวะ ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ตรงแท่น buff ใช่ไหมโอเคโอเคตรงนี้แหละ spot นี้แหละดี ใกล้แท่น buff ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ ถึงเราจะตีไม่แรง แต่เราเน้นเรื่อยๆยาวๆกดทำไมวะ buff กด equip ไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี เดี๋ยวก็โดนล้างโอเค ตอนมันฉายรังสีอย่าไปอยู่ใกล้มัน ออกมาหน่อย โอ้ยเชย ตอนจังหวะ buff หายเนี่ยลุงแม่งเสียวแวบอะ นี่ไงเหี้ยตรงเนี้ยที่ลุงไม่ชอบ เดี๋ยวตรงนี้ต้องหลบหน่อยมันตีไม่ได้อะ มันไม่มีจุดให้ตีอะโอเคได้ละอะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่อาวุธเมเรียวตีไม่ได้เราต้องออกมาหน่อยนิดนึงแต่ว่าอันนี้ได้ละ ได้อยู่ได้อยู่60 ตาแล้วไงวะกูไม่ตายสักอย่างกูก็สู้เรื่อยๆอะมาดิ60 ตา ไม่ได้ด้วยเลขต้องเอาด้วยกลนะฮะ ฉานส้มใช้ไม่ได้เรามี Rakta Dark Dagger อยู่นะครับ แต่ที่ประทับใจเลยคือแบบเนี่ยแหละหมาเราไม่ตายเลยอะเพราะว่าเรามี Time Pack Leader ช่วยดึงอวกาศไว้ให้แต่ถ้าใครไม่มี Time Pack Leader ใส่แบบธรรมดาก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงถ้ามันตีมาทีเดียวอะก็คือหมาตายเหมือนกันอยู่ดี เอ้ย ทำไมบอสโอ้ยเอ้ยจังหวะที่โดนดีดออกไปนี่แล้วบอสไม่ติด radiation แล้วเราตีมัน damage ไม่ขึ้นนี่แม่ง เสียเวฟอะ แอบกดทีนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง ตายไปได้แล้วแกน่ะโอไมวะเอ้ยไม่ใช่โอไมวะโมชินเดรุ โอไมวะโมชินเดรุไอ้เหี้ยมึงจะมาตัดทำไม อย่า ลงมาเออนั่นแหละอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
You boys do this. Pick the hardest part. All these times, you may not be so lucky.
เป็นไง work ไหม work ไหมครับทุกคนโอ้ยชิวๆและนี่ก็คือ build Solo บอส60 ตาในสไตล์ของลุงแมวครับผม อ้าวปรบมือครับ กูได้คลิปแล้วนึกว่าคอนเทนต์นี้จะเสียเปล่าละสุดท้ายยังได้อยู่
Genie.